ไปแล้วครับผม EP นี้
เรื่องราว
เข้ม
เข้มข้น
มากมาย
ข้น
นะคือมันเริ่มเป็นเส้นเรื่องของการเมืองเข้ามาอย่างเข้มข้น
อืมอืมอืมเนาะ
ครับ
แล้ว
เป็นเรื่องของแต่ละบ้านที่ดูแบบ
ทุกคน
น่าสงสัยดูมีพิรุธพิราบไปหมดเลย
ใช่ พิรุธพิราบ
จริง
ก็เริ่มลงมือตามที่แผนของแต่ละบ้าน
อืม อืมอืม
จริง
วางไว้ละ
จริง
เริ่มที่เอาไปตอนเปิดเลย
อืม
มีนานาครินทร์
อืม
เหตุการณ์ตอนที่วิดีโอคอลกับเจ้ามหาชีวิตที่
อืม
รู้แบบรู้สึกแบบ เนาะเหมือนแบบ
หมากในเกมนะ
หมากในเกมจริง
คือมีนานาครินเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อืม เบียร์ล่าง
ค่อนข้างด้อยกว่าทั้งอำนาจแล้วก็แบบงบ
ในความรู้สึกอ่ะเออ
ฐานะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ประมาณและทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออมันดูต้องยอมเขาทั้งๆที่เหมือนจ่ริงๆเขาก็ไม่ได้อยากทำสิ่ง
ใช
จริงนะ
นั้นอะไรแบบเนี้ย
ถูกแต่อะไรแบบเนี้ยดูจะ
เป็นคลื่นใต้น้ำอะ
ถูกถูก
อืมอืมอืม
ที่รอวันมันแบบ
ปะทุ
ใช่เพราะว่าเขาโดนควบคุมมาตลอด
ปะทุ
โดน
เวลา
ใช่
กดดัน
แล้วอะไรแบบเนี้ยแหละจะทำให้มันเกิดการแบบ
น่ากลัวเนาะ
เพราะเจ้ามหาชีวิตคือค่อนข้างเล่นเกมการเมือง
อะไร
อืม
มากๆกับบ้านนี้
ใช่ คือพอมาเปรียบเทียบตอนนี้เราเหมือนเราเจอครบทั้งสี่บ้านแล้วอะมีนานาคลินดูแบบธรรมชาติสุดๆไปเลย
อืม อืม
แต่กลายเป็นว่าเป็นบ่อเกิดของคลื่นใต้น้ำอย่างที่พี่
ใช่
อืมอืมอืม
เต้ยว่าสมกับเมืองทะเล
อืม
จริง
คือค่อนข้างเป็นหินที่ใหญ่มากของฝั่งนี้เลยแหละทุกคนว่าเขา
อืม
ถูกกดอยู่คนเดียวอ่ะนึกออกไหม
ถูกกดอยู่ใช่
คือเขาไม่มีปากเสียงในการที่จะไปต่อรองกับผู้ชงทวิต
จริง
ไม่มีทาย
ใช่ใช่
ไม่มีทายาทแบบได้แต่เจียมเนื้อเจียมตัวเป็นฝ่าย
าท
จริง
support มาเสมอแต่อย่างเงี้ยมันจะแบบเป็นแรงกดดันที่
จริง
ใช่
ทำให้วันหนึ่งถ้าเกิดกูจะ
โดน
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นสู้ขึ้นมา
ถูกคือโดนซื้อด้วยเงินตลอดเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองแบบว่า
อืม จำเป็นนะ
ไม่มี
ไม่มีจำเป็น
เออแล้วเขาจำเป็นอ่ะ
ซึ่งเหมือนแบบจะสงบสุขที่สุดแต่ว่าก็มีดอกจันไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งจริงๆตอนนี้นะมันไม่ได้แบ่งเป็นแค่4ฝั่งแต่มันแบ่งเป็น5ฝั่งคือ
อืม
4เมืองและเจ้ามหาชีวิต
เจ้ามหาชีวิต
อืมจริง
ตอนนี้นะมันกลายเป็นแบบนี้ทุกคน
สู้กันไปกันมา
เนาะ
ซึ่งเอาจริงๆคือหินของเจ้ามหาชีวิตอะเราเริ่มจับสัมผัสกันได้มาสักพักแล้วก็มีทักกันไปหลายครั้งแหละว่าแบบ
ไม่ธรรมดา
อืม
ลึกมากคืออันหนิงอะเล่นลึกมาตลอดอยู่แล้ว
แต่
เออ
ใช่
คือการที่เขาแบบมีการส่งทรายบางอย่างหรือการที่เขามีอำนาจมากๆในการที่แบบควบรวมให้ทุกอย่างเป็นไปตามสิ่งที่เขาต้องการเช่นการที่
เนาะ อืม
จริง
แบบเขาจะป่วยตอนนี้เขาจะหินแบบนี้เขาจะปล่อยให้ลูกไปเจอลูกหลานไปเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็ควบคุมทุกอย่างตามเกมที่เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไม่ไหวเอ็นไปตามแรงลม
คือไม่ได้เป็นแค่คนของอัศวเทวาทินตอนนี้คือ
คุมทั้งหมด
คุมทั้งหมดแบบถอยออกมาอีกก้าวนึงแล้วก็เล่นหมากอยู่
เหมือนเป็นตัวกำหนดชะตาให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น
จริง ใช
เหมือนเป็นคน
แม้กระทั่ง่บ้านตัวเอง
ซึ่งแบบ
คุมกระดานหมา
ก็ด้วย
ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้
กรุก
100% แต่ว่าคนคนนี้เทาแน่นอน
อืม อืม
ใช่คือมีความแบบว่ากระหายอำนาจมาหนึ่งแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ ของทุนนิยมที่แท้ทรู
อืม
ใช่
คือเป็นเรื่องจริงมากๆทุกคนคือดูแล้วเนี่ยยังไงทุกคนก็น่าจะเก็ตง่ายมันไม่ใช่แค่เอมารีมันคือทุกประเทศบนโลกใบนี้ที่
เก็ตเลย
เขามองภาพใหญ่
อำนาจจะแบบ
อืม
อยู่ เหนือกว่าทุกสิ่งแล้วคนที่เขาคุมหรือมีอำนาจในการจัดการเรื่องบางเรื่องอ่ะเขาต้องมองข้ามบางอย่างเพื่อ
รักษาอำนาจ
ภาพที่ใหญ่กว่า
รักษาอำนาจเพราะฉะนั้นคือประชาชนถึงเป็นมดปลวกนะทุกคนกับ
อืม
อืม
ประเทศแบบนี้คือมันเป็นเรื่องปกตินะประชาชนถึงยากที่จะลืมตาอ้าปากห
ใช
รือ่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนคือมันยากเพราะว่าอำนาจสูงสุดอ่ะ มันก็ไม่ใช่ประชาชนอยู่ดีต่อให้จะเป็นประชาธิปไตยขนาดไหน
อืม
คนที่ควบคุมหรืออยู่เหนือกว่ามันก็ทุกคนก็เกตอะไรเงี้ย
ก็มีอยู่ดีอืม
อืม
ซึ่งซีนที่พ่อพยายามที่จะ convince ปู่แล้วแพ้ไปหรือว่า
อืมอืม
อืม
หลานพยายาม convince ปู่แล้วแพ้ไปอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ
ชัดเจน
ชัดเจนแจ่มแจ้งเหมือนเสียงของประชาชนที่มันก็จะแพ้ไป
อืม จริง
ในยาที่ปู่พูดว่าแบบไม่ใช่เรื่องที่หลานต้องใส่ใจเป็นเรื่องไร้สาระ
อืม
อืม
หลานต้องแบบ ไม่สนใจเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆทุกคนคือพอมันเป็นเรื่องที่ปกติแล้วแบบถ้าคณินเติบโตมาในอำนาจตั้งแต่ต้นอ่ะอาจจะไม่มีการตั้งคำถามแบบ
อืมอืมอืม อืม
อืม
นี้แต่ว่าพอเขาเคยเป็นประชาชนไง
ใช่ เนาะเขาไปอยู่แบบใช้ชีวิต
อืม
ใช่
แบบทำคนธรรมดามา
คือเขาเป็นประชาชนมา20 ปีเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคือมันเลยแบบทำให้เขารู้สึกว่า
เอ๊ะ แปลกจัง
ถ้าการที่มีอำนาจแล้วมันจะต้องทำให้
คนอื่นเดือดร้อน
คนอื่นเดือดร้อนอ่ะมัน
มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรอ
ได้มาซึ่งสิ่งนี้แล้วมันถูกต้องหรอเพราะฉะนั้นคือคนที่คือเกมการเมืองคณินยังใสมากไงมัน
อืม
ใช่
แบบยังแบบไม่ได้มีแบบ
อืม
อืม
ชั้นเชิงมากนัก
ชั้นเชิงมากนะ
เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันลึกลับซับซ้อน
จริง
อืม
ๆก็อย่างที่ปู่ว่าแหละมันซับซ้อนมันซับ
ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ
อืม
ซ้อนมากแล้วมันก็
ยิ่งกว่าหนังเยอะอีก
แบ่งฝักแบ่งฝ่ายมันมีหลายอย่างที่เป็นการแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรใส่ร้ายป้ายสีหรือเกมการเมืองเพื่อปั่นประสาท
ใช
จริง
ในเรื่องบางเรื่องบางทีก็คือเป็นเกมที่เราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นหรือ
่ แบบนี้เพื่อที่จะไป
เออ
บางที
ถึงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
แบบ ตั้งใจให้หินว่า
อืม
อืม
ใส่ร้ายกูเพื่อสิ่งนี้แต่จริงๆคืออย่างนี้หรือแบบ
เอ๊ะ เออ
คือมันมีหลายแบบอะทุกคนซึ่งเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะแบบหินเยอะ
อืม
ทาด้านในเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหมากสำคัญที่ตอนเนี้ย
จริง
ยังไม่รู้นะว่า ยังไงสิการส่งสายบางอย่าง
เขาจะเป็นยังไง ใช่คือแล้วอยู่ๆแบบอยู่ๆมาแบบเจ้ามหาชีวิตจะสั่งเก็บ
อืม
หรือว่าสั่งจับอะไรอย่างเงี้ย
ถูกหรือการที่แบบจะคิดว่าแบบจะหนีพ้นจากอำนาจของเจ้ามหาชีวิตได้หรออะไร
เออ ของเจ้ามหาชีวิตหรอ
เอออันเนี้ยวันก็น่าสนใจว่า
อย่างเงี้ย ใช่
ทัศนัยเขาเป็นหมากอะไรที่จะทำให้ต้องกำจัดหรือว่าต้องเก็บไว้
สำคัญแน่นอนคือทาด้านในต้องถูกต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของคณิน
น่าจะเป็นเรื่องไปถึงอดีตด้วย อืม อืม
ต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวันนั้น
อืม
ที่แบบสูญเสียเมียกันไปเนี่ย
อืม
อืม
หลายเรื่องเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
จริง
timing เวลานั้น คือต้องเป็นเกมการเมืองที่เข้มข้นมากแล้วทาด้านในน่าจะเป็นแบบหนึ่งในหมากสำคัญที่ถ้าไ
จริง
ไม่ ไม่กำ
ม่เก็บไว้ก็ยังไงและถ้าไม่กำจัดก็ยังไงคือมันเป็นแบบ หอข้างแคร่นะ
อืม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 
จริง
ตอนนี้คือเขาเหมือนหมดประโยชน์แล้วไงถ้าสมมติว่าถอยออกมาแล้วแบบเป็นสิ่งที่เจ้ามหาชีวิตมองอยู่
เนาะเหมือนเขามองว่าคนคนนี้ได้ตายไปแล้วอะ
ถูกคือหมดประโยชน์ไปแล้วเพราะว่าเขาตั้งใจทำภารกิจก็คือ
เออ ดูแลคณิน
เลี้ยงดู
อืม
ดูแลชาเออเกร
อืม
<laughs> แก้วนี้ ให้แบบใช้ชีวิตถึงตอนนี้แต่พอกลับมาได้แล้วปุ๊บธารนัยก็
เปรียบเทียบ สุดๆหมดปลวก
หรือยังไงหรืออะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนนี้คือชาลันเองค่อนข้างล่วงรู้ว่าจะต้องแบบแอบสืบหรือแอบแบบ
อืม อืม
โปรเทคคนของที่ตัวเองรักพอรู้ว่าบางทีก็คือไว้ใจไม่ได้แม้กระทั่งอัศวเทวทินคิดออกไหม
อืม
เออนี่ก็คือเขาก็ได้พูดไปแล้วเนาะ
ใช่คือตอนนี้ชาลันกำลังปกป้อง
ใช่
อืม
daddy ของ daddy เนี่ยทัดนายไว้อยู่นะด้วยการที่ใช้พี่โมสของเราในการมาปกป้องตรงนี้เพราะว่ารู้ว่าปู่ไม่เห็นประโยชน์ของคนคนนี้แล้วอะก็ต้องแบบพยายามแบบ
อืม อืม เมทิส อืม
รู้ว่าคนคนนี้สำคัญกับเธอจ๋าของเขาไง
ต้อง
เราก็ต้องมี
พาไปแอบซ่อนปกป้องเอาไว้
ถูกก็ต้องมีแบบ อะไรบ้างในการที่แบบทำนอกเหนือคำสั่งหรืออะไรที่แบบเหนือกว่าชั้นเชิงอะไรประมาณนี้
เออ จริง เนาะเพราะเขาก็อย่างที่เขาพูดแหละว่ามันยังไว้ใจใครไม่ได้
จริง
นอกจากตัวเองเท่านั้นน่ะที่เราจะไว้ใจ
ใช่ ถูกคือรวมถึงพี่ด้วยนะก็
เหมือนเขาก็แบบพยายาม
อืม
เป็นการที่จะบอกว่าแบบ
ไกลๆ
ใช่
ไกลๆ
ให้น้องรู้ไงว่า
เออ
ถ้าอยู่จะเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยแล้วอะอยู่อย่าไว้ใจใครแบบ
จริง ถูก
ด้วยความที่น้องใส่มากเหมือนอย่างที่เราบอกกัน
ใช่
จริงจริงแล้วบางสิ่งคือที่สิ่งบางสิ่งที่เรารู้อะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถโพ่งออกไปได้
ไป
อืม
แบบ
ใช่
ถูก
นั้นมันควรจะนั่นแหละเหมือนน้องยังไม่ได้มีมิติ
ถูก
ประสบการณ์
ชั้นเชิงในการแบบ
ในการการเมืองต่างๆอะไรเงี้ย
ใช้ชีวิต อยู่ในที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริง
เออเขาเรียกร้องตามแบบความที่เขาเคยเป็นประชาชนอย่างที่เพื่อนว่าจริงๆแหละว่าเขาต้องการ ให้มันเกิดความเป็นธรรมอะ
ความถูกต้อง
เออซึ่งมันยากอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่มันเป็นเรื่องปกติเนาะ
ก็ จริง
หมายถึงแบบเวลาเกิดอะไรขึ้นแบบนี้มันขัดใจไง
อืมอืมอืม
อืม
เราอยากรู้ไงแบบ
อืม เออ
ยิ่งไม่ยอมบอกหรือยิ่งทำเป็นมีอะไร
อยากจะทำ
มัน
เรา
เออ
ยิ่งมันแบบเนาะ
มันยิ่งเหมือนเราอะผิด
คือความขี้เสือกของคนอะ
อึดอัดอะ
อืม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 
มันเป็นเรื่องปกติคือทุกคนบนโลกนี้แบบล้วนขี้เสือกคิดออกปะไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนเนาะทุกคนก็อยากล่วงรู้ไงว่า
ใช่ อืม
เกิดอะไรขึ้นนะ
เขาพูดถึงเรื่องแบบนี้ได้หมายความว่ามันต้องมีมูลหรือเปล่าล่ะหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่ามันมีมูลอยู่ละแต่ว่าเขาก็กบข่าวไง
มันจริงหรือเปล่า อืม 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 อืม
ใช่
เพื่อให้แบบว่ารักษา
search ไปไม่เจอเลยเลยอะ
ไว้ซึ่งอำนาจคือไม่
เออ
อืม
เจอนะเพราะว่า
โดนบล็อกหมดละ
ถูกเก็บเงียบกริบนะคะทุกคนส่วนบ้านพี่ชงเนี่ยปูมาอย่างชัดเจนว่า
จะเจอแต่สิ่งดีๆจริง
คือพอเขาร้ายตะโกนมากๆแล้วแบบมันชัดเจนว่าคนละฝั่งอะ
อืม อืม
พี่ชงถึงเริ่มจะมามีซีนสำคัญแหละว่าแบบ
ใช่
อืม
ก็โดน
โดนเก็บเหมือนกัน
เพ่งเล็งเหมือนกัน
เออแล้วก็แบบเป็นคนของเจ้ามหาชีวิตซึ่ง ก็ไม่รู้อีกว่ามีความจริงอยู่ในนั้นมากน้อยแค่ไหนโดนใส่ร้ายหรือว่าเป็นเรื่องจริงที่แบบก็โผล่ออก่มาให้มันโต้งไปเลยว่ากูเป็นศัตรูกันหรืออะไรแบบเนี้ยก็
มากน้อยแค่ไหน ใช จริงคือเจ้ามหาชีวิตค่อนข้างนำหนึ่งก้าว
อืม
เออ
เสมออยู่นะตอนนี้
จริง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 
ถ้ามันจะพลิกเป็นแบบว่าเจ้ามหาชีวิตคุมเกมอยู่ทั้งหมดก็คือก็
อืม
make sense
อืม
อืม
หรือเจ้ามหาชีวิตจะแบบพยายามแบบดูแลรักษาทุกคนอยู่ก็ make sense ก็คือตอนนี้แบบยังไม่มีการกล่าวถึงว่าใครจะเป็น
อืม
last boss ในสมการนี้อย่างแบบ
เออนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคว
อย่างแท้จริงอ่ะ
เนาะ
รจะปักใครยัง
คือ
ใช
ไงดี
มันยังคลุมเค่รือกันอยู่เพราะว่า
มันคลุมเครือมาก
จริง
ทุกคนก็มี motivation ที่จะเป็นไปได้หมดอ่ะ
ใช่ เนาะ
อืม
อย่างบ้านผู้ชงเนาะตอนที่เขา มาหาเจ้ามหาชีวิตเรารู้สึกว่าเขาฟาดฟันกันดีเนาะ
อืม
การแบบมีความหมายอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบ
ใช่ คือค่อนข้างชัดเจนแหละ
คือเขารู้ทันกัน
เออ
ใช่คือสองคนนี้
เขา
เขา
คือ
แบบรู้ไส้รู้พุงกันอะ
ทัน
ถูกคือ feel ประมาณว่าแบบกู กูก็ไม่ได้ชอบมึงแต่กูต้องแบบ
คือ
เออก็ต้องเข้าหามึงไว้ก่อนบ้าง
คิดออกปะ อีกฝั่งหนึ่งก็รู้ว่าแบบอีคือต่างคนต่างตอแหลอะ
อีนี่ก็ไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นหรอก
แล้วคือแบบปกติอะมึงไม่เคยพาลูกมาแต่ว่าวันนี้มึงพาลูกมาแล้วก็บอกว่าได้ข่าวว่าถูกทำร้ายเหรอ
ถูก
อืม
จริง รู้ก่อนที่ใจเนี่ยก็คือ
อะไรแบบนี้
เจ้าบ่าวชีวิตรู้ทุกเรื่องเป็นตาสับปะรด
จริงรู้ทุกเรื่องจริง
CCTV
ค่ะเป็น
อืม
เออมีคนอยู่ทุกหัวระแหง
CCTV จริง เนี่ยเรายิ่งแบบ part ของทวิเมธาเริ่มเงียบแปลกๆก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า
อืม อืมอืม อืม
บ้านนุนก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันจริง
เขากำลังทำเออทุกคนมีผลประโยชน์ที่ต้องรักษา
อืมอืมอืม
ถูกไหนจะมงจะเมียอะไรฝั่งนู้นก็เมียตายปะหรือยังไงนะจำไม่ได้ละ
เหมือนไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้กล่าว
เคยเอ่ยถึง
ยังไม่เคยพูด
ถึง
เนาะออกมาว่าแบบ
ถึง
เนี่ย
เขาไปไหนยังไง
จริง
พวกที่แบบไม่ได้กล่าวถึงเนี่ยน่าสนใจ
น่าจะมีความเนาะ
ใช
มีความแต่ใดๆคือชอบ
อืม่ อืม
character ที่ชลันก็พยายามที่แบบรู้ว่าเธอจากหงุดหงิดอีซีนที่แบบว่าถ้าคันอยากรู้
อืม
พี่จะไป
เดี๋ยว
ไปใกล้ๆ
เดี๋ยวพี่
พี่จะ
นะ
จะไป
feel แบบเธอจ๋ออย่าเครียดอยากได้อะไร
เดี๋ยว
ใจเย็น
ก็บอกพี่
พี่ทำให้
เธอจ๋า
ๆรอแป๊บหนึ่ง
ลงมาก่อนลูกอะไรอย่างเงี้ย
จริง หรือแม้กระทั่งฉากที่แบบว่า
feel นี้เลยเขินมาก
นั่งพิงซบชายหาดอะไม่เคยมี
เอ้ย
moment แบบนี้เลยมีแต่นั่งกับเพื่อนแล้วก็แกะปูแกะหอยอยู่ริม
แกะให้
เพราะ
ทะเล
เพื่อนด้วยประเด็น
ว่าเพื่อนไม่แดะไม่เพื่อนไม่แกะ
แล้วก็ต้องแกะให้เพื่อนกินกูอยากนั่งกินแล้วบอกว่าป้อนไหนเนี่ย
เออ เออ
อีเพื่อนก็คือไม่แกะ
เออ
รอบหน้าปอนก็อ้วก
เออ
เออก็อ้วกนะ
นะเอ้ย ก็ต้องกินเองหรือเปล่าล่ะ
เตยบอกว่าก็คงไม่ได้อยากได้เพื่อน
เออ
เคนะอะไร
เออ
จริง
สนุกเหมือนเดิมเพิ่ม
จริงเข้มข้น
จริง
เติมคือเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริงค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆเลย
แต่ว่าตอนเนี้ยคุณชายต้องควรบอกเจคุณคาวินต้อง
คุณคาวิน
อุ๊ย
ควรบอกเจแล้วนะ
คู่นี้แบบลืม
จริง ไม่งั้น
เพราะว่า
กล่าวถึงเลย
น่าจะรู้เองแล้วนะ
จริงเธอถ้าเกิดว่าเขาไปเห็นในโซเชียลอ่ะโกรธจริงน
โกรธ
ก็ต้อง
โกรธ
ะ
โกรธแหละ
จริง
ซีนคงต้องให้โกรธหน่อยแหละเพราะว่ามัน
เออต้องมี
เออ
เป็นแบบ
การงองอน
นิดนึง
ใช่ไหม
โถยแต่ว่าถ้าเกิดความจริงเปิดเผยนี่ก็คือแบบนั้นนะมีเห็นแบบมีแบบแฟนช่องออกมาเมนว่า
อืม
ที่ อาจจะเป็นเพราะว่าตายเพราะฝุ่นพิษอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
อืม เขาบอกว่า
นะ
บ้านมีนานาคลินอาจจะแบบเคยมีคนตายเพราะว่าฝุ่นพิษ
ฝุ่นพิษ
เมียหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อาจจะตายเพราะปัญหานี้
หาเหมือง
อืม
หรือไม่อย่างไรยังไม่รู้
หมายถึงว่า
ยังไม่รู้อันนี้
ตัวภรรยาของ
ใช่อันนี้คือแฟนช่องแบบมาแบบแลกเปลี่ยน
เจ้าเมืองใช่ไหม เดาเดาคาดเดา
กันในคอมเมนต์ไงแล้วแบบไปเจอ
อืมอืมอืมก็จริงๆแล้วว่าคนหนีมาจากอัศวเทวาทินมาอยู่มีนานครินทร์เพราะฝุ่นทาง
เพราะ ฝุ่นพิษ
ฝุ่นพิษใช่
นั้นเลยนะ
จริง
เออ
ก็เป็นไปได้ทุกคน
เนาะ
คือไอเรื่องคลื่นใต้น้ำเนี่ยค่อนข้างชัดแบบ EP เนี้ยค่อนข้างแบบว่า
อืม
เห็นชัด
อืม
อืม
ว่ามีนานาคลินแบบ
เนาะเขาหินแบบ
อึดอัด
อึดอัดแบบ
อึดอัด
เหมือนเป็น
อืม
เบียร์ล่าง
เบี้ยล่างที่ต้องแบบ ความโกรธแค้นมันมีอยู่แล้วอะ
ต้องเกรงใจ ต้องเกรงใจอัศวทัทินแบบเพ่ราะดูจากแบบ
ใช ในทุกๆเรื่องอะ
ดูจากตอนที่คุยกับท่านชายอะบอกว่า อาลุงขอเอาโทษด้วยนะอย่างเงี้ยคือแบบมีความหงอมีความแบบอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ
อืม อืมอืม อืม
กลัวว่าจะมีความผิดแล้วพอแบบ
เขา กดตัวเองไว้ต่ำทุกคน
วิดีโอคอลก็แบบ เราจะตัดงบถ้าหาคนผิดมาไม่ได้โดนขู่โดนกดดันตลอดทุกทาง
เออนั่นแหละ จริง
รอวันปะทุขึ้นสนามเนี่ยมันจะยิ่งน่ากลัวทุกคน
อืมอาจจะแรงมากแรงแรงที่สุดกับ
เขาอาจจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้
กว่าทุกคนอ่ะ นี่ก็คิดว่าทำแต่ก็เดี๋ยวรอดู
อืม เนาะ
คือภัยรอบตัวเราเนี่ย
ทุกคนมีภัยและเป็นภัย
คือมานั่งคิดก็คือ generation ของรุ่นหลังทั้งหมดน่าสงสารนะ
เนาะเพราะว่า
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบว่า uncontrol มากมันเป็นเกิดจากแบบว่าการเมืองของ
อืม
generation อะ
ก่อนหน้านี้มา
อืม
ซึ่งไม่รู้อะไรเกิดไม่เกิดอะไรเงี้ยทั้งบ้านของแบบชลันเอง
เนาะ อืม
ใช่
ทั้งบ้านของทุกๆคนเลยที่แบบสูญเสียพ่อ
จริง
อืม
แม่ไปนะสถานการณ์ตรงนั้นหรือแบบ
อืม
ปัญหาการเมืองที่มันต่อยอดมาเนาะเรื่องมหาอำนาจต่างๆคือ
อืม อืม
เจน2ตั้งคำถามแต่ว่าไม่ได้คำตอบอะทุกคนคือแบบโดนเหมือนแบบโดน grooming มาว่ากูต้องไม่ชอบบ้านนี้แต่จริงๆคือไม่รู้
ใช่
ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรเกิดมา
กูต้องแบบตั้งคำถามกับอันนี้แต่ไม่รู้อะไรเงี้ย
แบบเหมือนถูกใส่โปรแกรมว่าต้องเกลียดบ้านนี้นะแล้ว
ใช่
อีบ้านนี้เป็นศัตรูเรานะ
ก็แบบ
feel นั้นก็คือแบบมันน่าจะมีนัยยะของการที่รุ่นหลังจะต้องแบบ
อืม เปลี่ยนแปลง
ต้องมีการเปลี่ยนแปลงกับ
เปลี่ยนแปลงจริง
generation อะไรอย่างเงี้ยแหละ
ให้มัน หมดที่รุ่นเราอะไรเงี้ย
เขาอาจจะต้องแบบสืบ
อืมอืม
ให้มาจบ
รู้ว่าเฮ้ย
ให้มาจบที่เรา
มันไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบมันมีความที่แบบไม่ถูกกันแหละเพราะว่าด้วยโดน
อืม อืม
การปลูกฝังต่าง
การแบบ ปลูกฝังมาอะไรเงี้ยแต่ลึกๆก็คือทุกคนล้วนแบบ
อืม
อืม
เป็นหมากเนาะของบ้านตัวเองและทุกคนอยู่
อืม จริง
ก็น่าติดตามว่าจะยังไงกันต่อทุกคนและอีกการแข่งขันอีกนานไหม
จริง เออยังไม่ได้เริ่มเลยเนาะ
จะแข่งแล้วยังเนี่ย แต่ไม่พร้อมเลยนะสัก
เออ
เออเพราะว่าตอนเนี้ยทุกคนสู้
บ้านเอาตรงๆ
ๆปัญหาประเด
รบกันอยู่
หนีตายกันอยู่
ประดังมาก
จริงแต่เดี๋ยวยังไม่แข่งแน่นอนเพราะเดี๋ยวไปลอยโคม
จริง
เดี๋ยวไป
อีก
เออ
แล้วเดี๋ยว
เทศกาล
ต้องไปอัศวเทวทิน
หนีไปดื้อที่เหมืองอีกเนี่ย
จริง
ไม่ง่ายละทุกคนเพราะฉะนั้นคือ
ต้องเกิดเรื่อง
EP หน้าน่าจะวุ่นวายในเรื่องของการแบบสืบรู้
10ละ EP หน้า10 ละ
ของอัศวเทวาทินก่อนตอนเนี้ย
อืม
แล้วเวลาแบบ ประสบการณ์ในการดูหนังดูซีรีส์อะเวลามีเทศกาลชอบเกิดเรื่องวุ่น
ใช่ มันชอบไม่ปกติไม่ได้เที่ยวแบบปกติสุข
ชอบเกิดเรื่อง
ลอย
ชอบ
วุ่น
กระทงลอยโคม
หายตัวหรืออะไรแบบนี้นะ
หายตัวโดนลักพาตัวพัดหลงเกิดเหตุระเบิดอุบัติ้อะไรอย่างเงี้ย
พัดหลง ปืนมีดจี
เอ่ยใดเนาะ
เธอ เอ่ยใดมาแน่
ก็เดี๋ยวมาร่วมรุ้นกันนะคะว่า
จะเป็น
บ้านเมืองของอัศวินเทวาทินจะเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้
จะเป็นยังไง
ใช่
กล่าวถึงเลยเมืองเขาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
กลับบ้านเกิดกันดี
นะคะ จริง
นะ EP หน้าจ้า
กว่าทุกคน ใช่จ้าเจอกันใหม่พีหน้าจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย